ท่ามกลางกระแสการพัฒนาของโลกและการเติบโตของภาคอุตสาหกรรม แป้งมันสำปะหลังเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย ด้วยความต้องการใช้แป้งมันสำปะหลังที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในและต่างประเทศ จากกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตที่มีความหลากหลาย ได้แก่ อุตสาหกรรมกระดาษ วัสดุก่อสร้าง สิ่งทอ อาหารแปรรูป และพลาสติกชีวภาพ ทำให้ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกแป้งมันสำปะหลังอันดับหนึ่งของโลก และบริษัทสงวนวงษ์อุตสาหกรรมจำกัด หรือ SWI คือหนึ่งในผู้ส่งออกอันดับต้นๆของไทย
บริษัทสงวนวงษ์อุตสาหกรรมจำกัด ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายแป้งมันสำปะหลังมากว่า 50 ปีแล้ว ด้วยหลักการดำเนินธุรกิจที่ผู้ก่อตั้งคือคุณทศพลตันติวงศ์ได้วางรากฐานเอาไว้ เพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จอย่างยั่งยืน ด้วยหลักการของ ESG ที่มีการจัดการสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาสังคม ควบคู่ไปกับการพัฒนาธุรกิจ ด้วยจุดประสงค์เพื่อคืนกำไรให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในห่วงโซ่ธุรกิจทุกภาคส่วนได้อย่างเหมาะสมค่ะ
โดยมีปรัชญาการดำเนินธุรกิจที่สร้างคุณค่าจากความมีน้ำใจ มีคุณธรรม การทำงานเป็นทีมที่ไว้วางใจได้ โดยให้ความสำคัญต่อการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ด้วยการเป็นองค์กรประสิทธิภาพสูง ส่งผลให้เกิดการพัฒนาศักยภาพขององค์กรในทุกมิติ ด้วยระบบการบริหารคุณภาพตามมาตรฐานสากล พร้อมกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัย และการบริหารห่วงโซ่การผลิตได้ต่อเนื่องทั้งปี ทำให้สินค้าและการบริการของ SWI ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก เกิดเป็นรายได้ที่หมุนเวียนกลับมาอย่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนของธุรกิจ นอกจากนี้ SWI Group ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยี Smart Farm ร่วมกับชาวไร่มันสำปะหลังต้นน้ำ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอาชีพปลูกมันสำปะหลังอีกด้วย
ที่ SWI Group เราได้นำแนวคิด SDGs และ BCG เข้ามามีบทบาทในการสร้างความสมดุลระหว่างการดำเนินธุรกิจ การดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชน เพื่อให้เกิดความสุขและความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม
บริษัทมีการบริหารจัดการกับผลพลอยได้และกากของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตเริ่มตั้งแต่น้ำเสียได้ถูกนำไปผลิตเป็นไบโอแก๊สไฟฟ้าความร้อนและความเย็นเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนในโรงงาน ส่วนน้ำที่ผ่านการบำบัดได้นำไปปรับปรุงคุณภาพจนสามารถส่งกลับเข้าไปหมุนเวียนใช้ในกระบวนการผลิตได้อีกครั้งเปลือกและดินจากการล้างมันสำปะหลังได้ถูกนำมาแปรรูปให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อแจกจ่ายกลับไปยังเกษตรกรในท้องถิ่น อีกทั้งยังสร้างระบบการควบคุมสภาพแวดล้อมภายในโรงงานไม่ให้ส่งผลกระทบหรือรบกวนต่อชุมชนโดยรอบทั้งในด้านกลิ่นเสียงและมลภาวะ
ภายใต้ภาพรวมความสำเร็จของ SWI Group เราได้ดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการวางรากฐาน การพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน ด้วยการพัฒนาบุคลากรและระบบคุณภาพ เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กร HPO ด้วยแนวคิด TQA และ Happy Workplace ซึ่งสะท้อนออกมาในรูปแบบของกิจกรรม และการบริหารงานที่เป็นระบบ
เรายังคงมุ่งมั่นที่จะวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากมันสำปะหลังเพื่อให้สอดรับกับความต้องการของลูกค้าเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมอุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังของไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนบนตลาดการค้าโลกและสร้างผลตอบแทนที่น่าพอใจให้แก่ผู้เกี่ยวข้องและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในห่วงโซ่ธุรกิจของกลุ่มบริษัทในเครือสงวนวงษ์อุตสาหกรรมจำกัด บริษัทสงวนวงษ์อุตสาหกรรมจำกัด
Leader in tapioca.